คอกแพะแกะบ้านสวนรื่นกลิ่นสวัสดีครับ แนะนำฟาร์มแพะในอำเภอพนมดงรัก วันนี้ ผมจะพาไปชมฟาร์มของลุงน้อยนะครับซึ่งตั้งอยู่บ้านหนองแรดตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่ฟาร์มแพะลุงน้อย วันนี้ลุงน้อยไม่อยู่นะครับออกไปทำงานก็ มีป้านะครับอยู่เฝ้าแพะให้กับหลาน นะครับ ฟาร์มแพะตอนแรกผมคิดว่าเป็น รีสอร์ทนะครับ คลาสสิกมากครับ ลุงน้อยไปทำงานที่หมู่บ้านข้างๆนี่ครับ ช่วงนี้แพะ เยอะเลยครับนี่ ครับ มีแต่ตัวงามๆครับ นี่ อันนี้กี่เดือนลูก จำได้ไหม
ประมาณ2เดือน 3 เดือน
ประมาณ 2 เดือน 2-3 เดือน นี่แม่มันใช่ไหมนี่
ครับ
โอ้ลูกแฝดครับ ลูกแฝด วันนี้ลุงไม่อยู่ครับก็สัมภาษณ์หลานลุง ป้าก็เอาหลานเข้านอนหลานน้อยเข้านอน ตอนนี้ที่ฟาร์มของลุงก็ ยังไม่มีแพะขายนะครับ ยังไม่มี เลี้ยงเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะครับตอนนี้ ต้องบอกว่าเลี้ยงเก็บแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าตัวผู้ตัวไหน ขุนก็ขายไปบางส่วนแล้วนะครับ วันนี้แพะมารอกินกระถินนะครับ ที่คอกก็จะให้กินกระถินเป็นหลักนะครับดูจากกองกระถิน ที่ กองไว้นะครับ ให้วันละ2 เวลา แต่รู้สึกว่าแพะก็กินอิ่มนะครับอิ่มทุกตัวนะครับ ครับดูครับ ถือว่า จัดการเวลาได้ดีครับแล้วก็ ให้ได้เต็มที่ครับ แพะอิ่มทุกตัวนะครับ
บูดอย่างครับเกาะบ่มีตีนซื่อ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูบนหอคอยนะครับ ว่ามีแพะอยู่กี่ตัว ตัวนี้น่าจะขังแพะท้องใกล้คลอดนะครับ
กลัวโทรศัพท์ตกอ่ะ
พื้นที่เลี้ยงแพะก็แค่นี้ครับ ลุงได้ขึงตะข่าย ตะข่ายเป็นตะข่ายลวดกันสนิมนะครับ สูงประมาณ150 เมตร โอ้150 เซนครับ สูง150 เซน ที่เห็น ด้วยสายตานี่ก็ รวมทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์และเด็กๆก็ประมาณ30 ตัวครับ ถือว่า ขยายพันธุ์ได้เร็วทีเดียว จะดูด้านบนครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกผสมนะครับ ผสมบอ แองโก แล้วก็ ซามี่นะครับ ชามี่ จักอะไรมั่งครับ ก็ ดูออกมั่งดูไม่ออกมั่งครับ ตามประสบการณ์ที่มีอยู่อันน้อยนิด ก็ หอคอยนี้ก็ประมาณ2 ชั้นครึ่งครับ ลุง คลาสสิกมากครับนี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ เอาปีกไม้แล้วก็ เสาเป็นต้น ยูคาบางส่วนนะครับ แล้วก็ไม้อลาง ไอ้หนูตาให้กินกระถินอย่างเดียวใช่ไหม มีอย่างอื่นไหม บอหูปอหู มีปอหูด้วย อาหารก็จะนอกจากกระถินแล้วก็มีปอหูด้วยนะครับ
ตายแล้ว
มีหัวอาหารบอมีหัวอาหารให้กินน้ำบอ
บอ
จับขาหลังมันลูกจับขาหลังมัน จับขาหลังมัน
มันไม่อยู่หรอก
มีพ่อพันธุ์
ดิ้นจะตายอ่ะ จับขาแล้วก็จับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ของคอก สวยงามนะครับ ก็สำหรับเกษตรกรก็เท่านี้ก็ สวยหรูแล้วครับ
กี้
นี่ครับ มากองกันอยู่ใต้กองกฐินหมดนะครับ คิดว่าเราจะเอากฐินมาให้กิน
โอ้หนูเข้าใจมันของฉันนี่ เล่นกับแพะเฉย
นี่ก็ ได้ลูกตัวเมียหลายตัวเลยครับน่าจะอนาคตแม่พันธุ์ทั้งหมด
นี่ ไปเอาลูกอย่าชนอย่าชนเอาลูกเฉย
ยาวๆใหญ่ๆครับ
อย่าชน
ไซ ส์40 กิโล
กลัวทำไม
ลูกแฝดนะครับแม่นี่
ไปพาลูกขึ้นบ้านไป
พี่อ้อยอย่าเพิ่งไล่ลูกอย่าเพิ่งไล่
อยากจับอย่างเดียว แม่นี่ก็ชนเลย อยากจับอย่างเดียวแพะอันนี้สวย
ไป
นี่ครับ
มึงมันเพื่อนเลยนะ วางไว้แล้วมันร้อง ไปเขาไปกันหมดแล้วไปเดิน
คุณลุงไม่อยู่นะครับก็ใครสนใจเข้ามาศึกษาดูงานก็เข้ามาได้นะครับที่ บ้านหนองแรด ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ตอนนี้แพะขุนได้ขายไปหมดแล้วนะครับแม่พันธุ์ส่วนหนึ่งก็ขายไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่มี ขายให้นะครับก็ถ้าจะมาดูก็เข้ามาดูได้ มาศึกษาดูก่อนนะครับ ของลุงน้อยนี่ก็น่าจะประสบการณ์สูงนะครับในอำเภอพนมดงรักที่เลี้ยงแพะมา ก็ถือว่าเลี้ยงมาหลายปีกับเขานะครับ เพราะว่าส่วนมากที่ไปก็จะประมาณปี2 ปีแต่ของลุงน้อยนี่เลี้ยงมาก่อนนะครับ
เอาอีก
พอแล้วลูกไม่เป็นไร ลูกผสมบอนะครับ ลูกผสมบอลูกผสมแองโกลูกผสมชามี่
ไหน แล้วมันก็พร้อมกันเลย ใช่ ใช่หรือ
ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆครับง่ายๆครับ แต่แพะ ก็อ้วนนะครับนี่ แล้วก็ อยู่ครบทุกตัวด้วย ถือว่าขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับถ้าไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้น
ก็บอกมันแล้ว เอาอีก
นี่ลูกตัวเล็กนะครับ
ไม่ใช่ ข้าวเขียว อยู่ในนั่นแหละมึงไม่ต้องออกมาหรอก
ครับ เป็นหลานเนาะ นี่ครับหลานลุงน้อยนะครับ อยู่ชั้นป.5 นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ ช่วยตาเลี้ยงแพะนะครับก็ถือว่าเก่งมากครับ ได้มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาแล้วได้สัมผัสได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ใน EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้า สนใจก็ แวะเข้ามาดูได้เลยครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรของลุงไว้ให้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ